ยี่สิบเอ็ด ครับ ให้สถานการณ์มานะครับ ชายคนหนึ่งสุขภาพแข็งแรงใช่ไหมจอดรถยนต์ในลานจอดรถครับ เสร็จแล้วเนี่ยมีการปิดกระจกทุกบานครับ แล้วเปิดแอร์ในรถทิ้งเอาไว้ครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ชายคนนี้มีอาการอ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะ หายใจถี่กว่าปกติ อันนี้ชัดเจนนะครับว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากการขาดออกซิเจนครับ สถานการณ์ครับที่ปิดกระจกทุกบาน แล้วเปิดแอร์บนรถทิ้งไว้นะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ ส่งผลให้คนในรถเนี่ยมีการขาดออกซิเจนได้ เพราะว่าการเปิดแอร์ครับติดรถทิ้งไว้เนี่ยมันทำให้ภายในรถนะครับ มีแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์เข้ามาได้ครับ ตัวนี้ครับเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการรับออกซิเจนได้น้อยลงนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะไปจับกับฮีโมโกลบินครับ แย่งออกซิเจนจับกับฮีโมโกลบินนะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการขาดออกซิเจนได้ครับโอเคไหมลักษณะนะครับชัดเจนนะว่าชายคนนี้เนี่ยมีการขาดออกซิเจนครับ ดังนั้นระดับความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดเนี่ยจะต้องต่ำกว่าปกติครับ ทีนี้ในส่วนของ pH ครับ เรามาดู pH นะครับที่มีความสัมพันธ์กับความเข้มข้นของออกซิเจนดูครับ แผนผังนี้ครับแสดงให้เห็นนะครับว่าเมื่อเวลาที่เลือดนะครับมีออกซิเจนอยู่น้อยครับ เวลานะครับที่เลือดเนี่ยมีออกซิเจนน้อยนะ ถ้าเลือดมีออกซิเจนน้อยครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะไปกระตุ้นนะครับ receptor ในผนังหลอดเลือดได้ครับ กระตุ้นได้ยังไงครับ เพราะว่าการมีออกซิเจนน้อยเนี่ยมันจะไปส่งผลนะครับทำให้คาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดสูงขึ้นได้ครับ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยก็มีการหายใจระดับเซลล์อยู่เรื่อยๆใช่ไหมดังนั้นก็จะมีการผลิตคาร์บอนไดออกไซด์นะครับไว้ในเลือดเยอะๆครับ เห็นไหมพอคาร์บอนไดออกไซด์เลือดเนี่ยครับเยอะๆเข้า ก็ทำให้เลือดเป็นกรดได้ครับ คาร์บอนไดออกไซด์เยอะนะครับ เลือดเป็นกรดนะ พอเลือดเป็นกรดเนี่ยไปกระตุ้น receptor ครับให้มีการส่งกระแสประสาทเพื่อให้เกิดการหายใจหอบขึ้นครับ การหายใจหอบเนี่ยครับทำให้เลือดเนี่ยสามารถรับออกซิเจนได้มากขึ้นครับ จนรับออกซิเจนได้มากขึ้นพอแล้วเนี่ยก็ค่อยมีการเกิด negative feedback ครับ หยุดส่งกระแสประสาทนะครับที่ receptor ของผนังหลอดเลือดครับทำให้การหายใจหอบทีเนี่ยลดลงได้นะโอเคนะครับคร่าวๆประเด็นหลักสำหรับข้อนี้ครับก็คือ เวลาที่เลือดมีออกซิเจนน้อย ส่งผลให้คาร์บอนไดออกไซด์เยอะ คาร์บอนไดออกไซด์เยอะครับทำให้เลือดเนี่ยมีความเป็นกรดนะ ดังนั้นเมื่อเลือดเป็นกรดครับ สามารถตีความได้ครับว่าเลือดเนี่ยมีออกซิเจนต่ำอยู่ครับ ก็สำหรับข้อนี้ก็ชัดเจนครับ ในเมื่อเลือดนะครับที่เป็นกรดเนี่ยหมายถึงว่าออกซิเจนต่ำใช่ไหมดังนั้น pH ครับจะต้องต่ำนะครับในกรณีที่เลือดเนี่ยมีออกซิเจนน้อยครับ เลือดเป็นกรดนะครับก็คือมี pH ต่ำๆนะ ข้อนี้ก็ตอบข้อหนึ่งครับโอเคนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเรื่องของ pH ที่มีความสัมพันธ์กับความเข้มข้นของออกซิเจนเฉยๆครับจำไว้ครับ ออกซิเจนน้อยเนี่ยแสดงว่าคาร์บอนไดออกไซด์จะสูง คาร์บอนไดออกไซด์สูงครับจะทำให้เลือดเนี่ยมีความเป็นกรด เลือดมีความเป็นกรดก็หมายถึงว่า pH จะต่ำนะ